สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล ลุงจะไปไหนเนาะ นี่ลุงพลไปไหนนี่ ฮะ ป้าไปไหนนี่ ป้าไปไหนคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ป้าไปไสนี่ ข่อยคือมาบ่ทันหมู่ มาไม่ทันเพื่อนเลย
โอ้ เหลือใคร เหลือใครยังไม่ขึ้นรถนี่
ข่อยมาบ่ทันหมู่
อีหยัง อีหยัง พญาจิมมี่
ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
อันนี้ในห้องผมนี่จานใหญ่เลย
ฮะ
ใส่ไทยบ้านนอกนี่
เนี่ย เนี่ย
ได้อย่าง โอ้ ผ้าเย็น
ว่าจะต้มใหม่ ไม่ได้ต้ม ลืม
โอ้ย พอดีเลยแม่ ใส่เสื้อขาวมาพอดีไปได้
แม่จะไปไหนนี่ แม่ออฟ แม่ออฟ แม่ออฟไปไหนนี่
เอาเขาไปทำบุญ
ไปที่ไหน
นู่นแล้ว
ยโสธร
เลิงนกทา
เออ
ฮะ เลิงนกทา
เอาลุงจิมแม่
เออ
รออยู่แม่
ไม่ ยังไม่เลย
ยังไม่ครบเลย
ไม่ครบเลย
โอ้
ที่คอมเมนต์มาว่าดอกทานตะวันตรงนี้สวยสวย
เออ โอ้
โห สวยจริงเนาะ
สวยนะ
สวยดอกใหญ่
โอ้โห จะร้องเรียน
โอ้
จะรายงานช่อง
รายงานช่องแม่ แม่ เด้อ เอาพ่อเข้าไปด้วยก็ได้
ไปด้วยเด้อ ไปด้วยเด้อ แม่ ไทยบ้านนอกได้รถคันสวย แม่ไปรถคันไหนนั่น โอ้
ตามไม่ทันหรอก
ไปกับรถหรูเหรอ โอ้ นั่งได้หลายคน
นั่งหน้าผิด
โอ้
เจ้านายนั่งหลัง คนขับนั่งหน้า
อ๋อ เจ้านายนั่งข้างหลังเหรอ โอ้ เจ้านาย
เล่นมุก เล่นมุก
โอ้โห
บอกเลยนะ บอกอะไรเนี่ย
อันนี้ทำไมต้องห่วงด้วย เอาไปทำไมนั่น
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เพลงต้องเปิดไทยบ้านนอกเด้อครับ เออ ต้องเปิดเพลงเจ้า
ลำเดียวป่ะลูก
ค่ะ
โอ้ย ตายแล้ว วันนี้รู้ไหมว่ามาแบบไหนนี่ <laughs> มาแบบดู
มาแบบน้ำไม่อาบเหรอ
เออ ทำไมรู้อ่ะ
ไม่
ฮะ
รู้แล้วเนาะ
ผู้ใดบอกอีหล่ะ
ไม่บอก ไม่มีใครบอก เดาเอา
ทำไมรู้
พูดแบบนี้นี่ใช่เลยใช่ไหม
ใช่ ทำไมรู้ว่าน้ำไม่ไหล
ยังไม่ได้บอกว่าน้ำไม่ไหลเลย แค่บอกว่าน้ำไม่อาบ
เอ้ย จะมันซื่อแม่นเนาะ โอ้ยเนาะ เขาไปไหนกัน เขาไปทำบุญ จะไปกับเขาไหมนี่ เขาไปทำบุญอะไรนะ อำเภอเลิงนกทาเพิ่นว่า
อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ ที่อะไร อำเภอเลิงนกทา ร้อยเอ็ดน่ะนะมุกเอ้ย เมื่อคืนน่ะเอาอันนี้ขึ้นไว้กลัวหมาเพิ่นขึ้นมานอน <laughs> ก็เลยเอาขึ้นไว้พ่อเปาไปด้วยบ่ พ่อ ไปรถไหนไปน้ำแน่ ทุกคนก็จะไปหมดแล้วป้าลุงก็จะไปแล้วนะคะ โอ้เขาไปขึ้นรถแล้วนะคะ
พอเปา
แม่ พ่อเปาทิ้งเจ้าแล้วเด้อ
ไปแล้ว เอาลง
อ้าว
คือฟ้าวลงแถบาทดิ
เอา
จังไดล่ะ พุ่นลุงไปแล้วพุ่น
นะคะ ก็ขอให้คุณลุงคุณป้าและทีมยูทูบเบอร์เดินทางปลอดภัยนะคะ
คือไม่ได้ไปน้ำเพิ่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
เมื่อกี้เอาสมพักให้บ่เปิด
สำหรับคลิปนี้
ไม่ได้มองมากกว่า ไม่ได้มอง
เพิ่นบ่ฮู้ว่าสมพักละวะ
อะไรก็มืดไปนะคะ
ไปแล้วจ้าเดินทางปลอดภัยค่ะคุณลุงคุณป้านะคะเดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปแล้วมาไม่ทัน
เอาเฮ็ดหยังอยู่
อนุโมทนาสาธุบุญด้วย
ทำคลิปอยู่ตอนนี้ 400,000 วิวแล้ว
อันที่ไปก็ห่วงแต่ละวัน
โอ้ 400,000วิวกะไป
คลิปแรก
400,000 วิวแล้ว
ไม่ทันก็เอาตรงนั้นแหละเอาตรง400,000นั่นแหละ ตรงนี้อยู่เป็นชั่วโมงไม่เอา
ของเราก็จะ800,000แล้วนะคะ
ของเราก็จะล้านรีวิวแล้วค่ะ ลุงกับป้าเดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะลุงป้าไปเรียบร้อยแล้วอ้าววันนี้ทำไมพี่เสือ ให้ลุงเสือทำ ลุงเสือ เจ้าคือไม่หลายหลายทีแท้
คนเดียวกัน
อ๋อเหรออ๋อลุงเสือทำแทนพี่เสือ โอ้นี่ไปแล้วนะไทยบ้านนอกกับพ่อเป้านะคะ ไปแล้วเด้อพุ่นลุงจิมมี่นั่งอยู่ข้างหน้าพุ่นเด้อนั่น พี่เสือไม่ได้ พี่เสือทำเสร็จ โอ้
คนใหม่นะเนี่ย
ลุงเสือมาทำช่วยอีกเหรอ
ทำช่วยแกร้อนเด้นี่
โอ้ยเนาะ
รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำคุณลุงเสือนะคะ FC เล่นน้ำแล้วโอ้ชุ่มจังเลยเหมือนได้กลิ่นไอฝนเนาะ
พักกันได้คลิปเสร็จกับพักกันนั่งอัพคนละที่คนละมุมคนละแย่เนาะที่
ให้บริการ ที่นะครับเนาะ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เนาะ ตอนนี้ก็ตลาด
อันนี้ก็มุมหนึ่ง แล้ว
สวยๆเนาะ
ฮะ
ไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้นะ
ภูมิใจบ่ เออ
ไม่คิดว่ามันจะโตเพราะว่าเห็นดินมันเป็นอันรุงรังนะคิดว่ามันจะไม่
ดอกใหญ่ด้วยนะคะนี่ ดินมันมีแต่หินแห่เขาเอิ่นว่าดินหินแห่แต่ว่าจังได้จังดอกใหญ่กระดอก หาสวนจังเลย สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล
กรี๊ดทั้งเจ้าของช่อง กรี๊ดทั้ง FC นะ
แม่สวัสดีค่ะ มาถึงไหน มาถึงแล้วก็มาถึงก็ได้รำเลยเนาะ โอ้โห ดูซิชุดรำ แล้วจะไปไหนแล้วนี่ ไปไหน
ไม่ไปไหน
โอ้ ไปดูเสือแพ็คของดีกว่าวันนี้ ไม่ แบบว่าเขา วันนี้เขาได้ออเดอร์เยอะ สุเทพทองคำก็สั่งนะ วันนี้น่ะ ใช่ สุเทพทองคำก็สั่ง น้ำพริกรัวๆ น้ำพริก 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 แล้วก็น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะคะ โห เยอะมากเลยนะคะ ปลา อันนี้เจ้าหนึ่งเหรอเนี่ย อันนี้เจ้าของใคร
อันนี้เสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นอันนี้
เวลาเฮ็ดงานคนเดียว
เฮ้ย อีหล่ากางฮ่มเลยบ่ กางฮ่มเลยบ่ลูก กางไม่นานกางจ้องพี่น้องเอ้ย บางแน่
จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ไปซื้อที่ไหนลูก รถกางร่มไปบ่
หนูยังไม่ได้กิน
พอๆ กันนั่นแหละ เอาขี่รถแม่ไปว่ะ
ไม่ ขี่รถอันนี้ไปก็ได้
ไหน ขี่รถไหนไปลูก อันไอ้ที่สามล้อเหรอ มันไปไหนอ่ะ ถ้ามันนั่นอยู่ก็ไม่ต้องขี่อันนั้นเนาะ ใช่ไหมมุก ไอ้ที่ไอ้แดด แดด FC ก็มาเรื่อยๆ นะคะนี่ FC เยอะมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ย ร้อนก็ไม่หวั่น เดินทางมาเรื่อยๆ นะคะ วันนี้คนเยอะมาก แต่ FC มาไม่นานนะ เพราะอากาศมันร้อน มาไหว้ ไหว้เสร็จก็กลับ ไหว้เสร็จก็กลับ ไปแล้ว สาวมุกขี่รถนู่น สาวมุกจะขี่รถไฟฟ้าไปไหนโน่น นั่งแบบนั้นบ่ลูก แล้วมันถนัดบ่ โอ้ย ข่อยขี่บ่เป็นดอกเด้อแบบนั้นน่ะ ไปแล้วนะคะ กางร่มไปด้วยนะ น้องมุกไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปทั้งชุดรำเลย น้องมุกก็เปิดร้านเรียบร้อยแล้ว โอ้ย วันนี้น้องมุกก็มีรำ
เดี๋ยว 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 ลุงกลับมาคืนแล้วลูก
เอาลุงกลับมาเอาอะไร ลุงกลับมาเอาหยังน้อนี่น้อ